สวัสดีค่ะ เจอกันกับเพจเรียนภาษาโปรตุเกสกับครูอ้อม เนื้อหาวันนี้คือ เวลาที่เราสนทนากับใครแล้วเราอยากจะบอกว่า ฉันไม่เข้าใจ พูดซ้ำหน่อยได้ไหม พูดช้าๆหน่อยได้ไหม จะพูดว่าอย่างไร คลิปนี้จะมีอยู่สองช่วง ช่วงแรกจะเป็นบทสนทนาภาษาโปรตุเกส ช่วงที่สองจะเป็นโปรตุเกสแล้วก็แปลเป็นไทย Bom dia, desculpe.
Sim, diga.
É o senhor João Conselho.
Eu sou.
Hum, muito prazer. Eu chamo-me Om Sudathip. Como está?
Bem, obrigado. Mas quem é a senhora?
Sou a sua professora de português.
Desculpe, não percebi.
Não há problema. Sou a sua professora de português.
Ah, ainda não percebi. Podia repetir, por favor?
Claro, claro. O meu nome é Om Sudathip e sou a sua professora de português.
É a senhora Om Sudathip. Eu percebo isto, mas quem é? Podia falar mais devagar, por favor?
Peço desculpa. Sou a sua professora de português.
Ah, claro. Muito prazer.
ต่อไปเป็นการแปลบทสนทนาเป็นภาษาไทย Bom dia, desculpe. สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ
Sim, diga.
ครับ พูดเลยครับ Diga คือกริยา dizer ที่แปลว่าบอก อยู่ในรูปของกริยาการออกคำสั่ง imperativo É o senhor João Conselho คือคุณ João Conselho ใช่ไหมคะ
Eu sou.
ใช่ ตัวผมเองครับ Hum, muito prazer. Eu chamo-me Om Sudathip. Como está? อืม ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันชื่ออ้อมสุดาทิพย์ คุณสบายดีไหมคะ
Bem, obrigado. Mas quem é a senhora?
สบายดีขอบคุณครับ แต่คุณเป็นใครครับ Mas แปลว่าแต่ Quem แปลว่าใคร Eu sou a sua professora de português. ฉันเป็นอาจารย์สอนภาษาโปรตุเกสของคุณค่ะ
Desculpe, não percebi.
ขอโทษผมไม่เข้าใจครับ Desculpe เป็นการกล่าวขอโทษเวลาที่เราไม่เข้าใจ Percebi มาจากกริยา perceber ที่แปลว่าเข้าใจ Não há problema. Sou sua professora de português. ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ฉันเป็นอาจารย์สอนภาษาโปรตุเกสของคุณ
Hum, ainda não percebi.
อืม ผมยังไม่เข้าใจครับ
Podia repetir, por favor?
คุณกรุณาพูดซ้ำหน่อยได้ไหมครับ Podia มาจากกริยา poder ที่แปลว่าสามารถ การร้องขอให้คนอื่นทำอะไรให้เราจะต้องใส่คำว่ากรุณา por favor เพื่อเป็นการแสดงความมีมารยาทด้วย Claro, claro. O meu nome é Om Sudathip e sou sua professora de português. แน่นอนค่ะ ชื่อของฉันคืออ้อมสุดาทิพย์ และเป็นอาจารย์สอนภาษาโปรตุเกสของคุณ
É a senhora Om Sudathip. Eu percebo isto, mas quem é?
ผมเข้าใจว่าเป็นคุณอ้อมสุดาทิพย์ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร
Podia falar mais devagar, por favor?
ถ้าจะกรุณาคุณสามารถพูดช้ากว่านี้ได้ไหมครับ Devagar แปลว่าช้า Mais devagar ช้ากว่านี้ ช้าลงหน่อย ลงท้ายด้วย por favor ที่แปลว่ากรุณา เป็นการร้องขอแบบมีมารยาท Peço desculpa. Sou a sua professora de português. ฉันต้องขอโทษด้วยค่ะ ฉันเป็นอาจารย์สอนภาษาโปรตุเกสของคุณ
Hum, claro. Muito prazer.
อืม แน่นอน ยินดีที่ได้รู้จักครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ